จะเล่นซีรีส์เรื่องเดียวกับพี่ฟ้านี่แหละ นี่รู้ที่แรกเลยนะ มีแน่นอนนะผู้สาวคาเละ อย่างงานที่จะถึงเนี่ย120,000เพราะว่าค่าตัวมาดามถ้าชนไปดานจริงตั้ง 2-3 ล้านนะถึงจะชน
หลายคนบอกว่าเหมือนตอนนี้เป็นลูกรักเลย
ไม่หรอกก็เอ็นดูน้องเอ็นดูน้องก็เห็นตอนนี้น้องกำลัง เป็นที่รักของทุกคนก็พยายามที่จะส่งต่อให้นะครับก็ตอนนี้ก็จะมีซีรีส์ที่ลงด้วยกันก็จะเล่นซีรีส์เรื่องเดียวกับพี่ฟ้านี่แหละ นี่รู้ที่แรกเลยนะ นั่นแหละนะฮะเดี๋ยวกลับมาก็ค่อยบอกข่าวดีนางผมว่าเขามโนเนาะ <laughs> มาดามแก เอาจริงๆความเหมือนก็คือพรสวรรค์ พรสวรรค์ต้องยอมรับว่าเหมือนว่า เขาสามารถจำเพลงแล้วก็ร้องอะไรได้โอเคแล้วก็สามารถที่จะแบบรู้ว่าจะเอายังไงให้แฟนคลับบันเทิงอยู่กับเขา นะอันนี้คือความเหมือนแต่ความต่างก็เยอะอะครับผมว่า <laughs> มันก็คนละสไตล์หัวเราะนะ <laughs>
ตอนนี้เพลงผู้สาวขาเละไปถึงไหนแล้วครับบอส
กลับมาเขาเสร็จแล้วครับเขาเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วเขาไม่ยอมให้ผมเขาบอกเดี๋ยวเขาจะมาเปิดให้ฟังมีแน่นอนครับผู้สาวคาเละ
อันนี้จะได้ฟังเมื่อไหร่
ผมว่าไม่น่าจะเกินครึ่งเดือนหน้าครึ่งเดือนหน้าน่าจะได้เพราะเขากลับมาเนี่ยเขาจองห้องอัดแล้ว ครับเขาจองห้องอัดเขาบอกเลยเขาจองห้องอัดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยคอลงคอรัสเขาเลือกเองหมด MV เหรอก็น่าจะได้นะฮะก็น่าจะได้ก็ตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะวันที่25เราจะไปสนุกกัน เชิญไปดูฮะ ก็แกรนไว้นะฮะพูดได้เนาะที่ ปอกุ้งเผา ไปกันหมดเลย5คนมีอาร์มแล้วก็อีก4คนด้วยอ๋อราคาตอนนี้ ปรับมาเป็นประมาณแสนเศษละอย่างงานที่จะถึงเนี่ย120,000เพราะว่าค่าตัวมาดาม ถ้าชนไปดานจริงตั้ง 2-3 ล้านนะถึงจะชน <laughs> ช่วงนี้ยังช่วงหน้าช็อปอยู่เพราะฉะนั้นรีบช็อปนะฮะเพราะตอนนี้มีกับทุกวีคฮะ